สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำตาลจะพามาอัปเดตผักหวานบ้านนะคะ ที่ปักชำไว้ค่ะ ก็ได้งอกขึ้นมาแล้วนะคะ แตกยอดขึ้นมาแล้วค่ะ หลังจากที่เราปักชำไว้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผักหวาน ผักหวานบ้านของเราก็แตกยอดแล้วนะคะ ก็แตกยอดสวยงามค่ะ อ่า จะให้ดูเรื่อยๆนะคะ อ๋อ ฝั่งนี้ก็จะแตกยอดขึ้นเยอะสูงนะคะ บางถุงก็จะมีแตกออกน้อยหนึ่ง บางต้นก็ตายนะคะ ก็ให้ดูมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดผักหวานบ้านที่ออกมานะคะ ตัวนี้เป็นแห้งๆ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะคะ ฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ โดนแดดเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งเมื่อกี้จะได้อยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ นี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เกิดขึ้นน้อยกว่าฝั่งที่อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ตัวนี้น่าจะแดดร้อนแดดเผานะคะ เพราะว่าดูจาก ดูจากการที่ผักฝั่งที่อยู่ในร่มมันจะโตกว่านะคะ ฝั่งนี้เราก็จะมีเฉาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ยอดนี้ก็เฉาลงไม่แน่ใจจะตายหรือเปล่านะคะ อืม ผ่านไปจาก ยี่สิบเอ็ด มิถุนาวันนี้ สิบหก กรกฎาคม ก็อัตราการแตกยอดก็จะเยอะกว่า เยอะ เยอะ ส่วนที่เสียก็จะน้อยนะคะ ฝั่งนี้ก็สวยงาม ชื่นใจค่ะ อันนี้ก็จะได้ร่มเงาต้นไม้บ้างนะคะ นี่น้ำตาลก็พามาอัปเดตผักหวานบ้านค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชม เข้ามารับชมกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ